เออใช่นกฟลามิงโก้จริงๆด้วยครับผม โอ้แต่ละตัวนะครับผม ชมสินาน นกฟลามิงโก้ ใครอยากพาลูกหลานมาดูนกฟลามิงโก้พามาได้นะครับผม มีทางให้เข้าไปด้วยนะครับผม นะครับผม ฟลามิงโก้แต่ละตัวนะผม สูงเข้าไปดิเออ เราก็คิดว่านกกระสาเนาะ นี่ตัวนี้ก็กินน้ำอยู่อ๋อมีปลาปลาอยู่ในน้ำหรือเปล่า เรากินน้ำเฉยๆว้ายยินละฟลามิงโก้นะฮะ ซึ่งถ้าเข้าไปพาลูกเข้าไปโปรดดูแลบุตรหลานด้วยนะเข้าไปชมอย่างใกล้ชิดแต่อย่าให้อาหารนะ ชมได้นะครับแต่อย่าให้อาหารนะครับเพราะว่า ไม่รู้เขากินอะไรเนาะให้ไปเดี๋ยวสุ่มสี่สุ่มห้านกเขาเป็นอะไรขึ้นมา บาปกรรมเลยนะผมนี่ โชว์แล้วพอเข้ามาก็โชว์ตีปีกให้ดูด้วยเออเอาเอาเอาดูสิครับ เอาเธอ เออเธอน่ารักจริงๆพอเราเข้ามาก็ตีปีกให้ดูเลยอีกทีดิ ตีปีกอีกทีเออแรมจ้า เออสีเขาส้มนะสีส้มสวยเลยนะ มันคล้ายๆนกกระยางนะแต่ว่าตัวสูงกว่าฟลามิงโก้ ซูมไปดิ แต่ละตัวนะผม แลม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  มากันนะครับตลาดน้ำฝันเรียมนี่แหละฟลามิงโก้อยู่ข้างสะพานนี่ฮะ นั่นนะสะพานเนี่ยครับ อยู่ข้างเลยริมคลองเลยครับผม ซึ่งก็มีกระจกให้นกดูด้วยนะนั่น นั่นกระจก นะกระจก <laughs> น่ารักจริงฟลามิงโก้อ้าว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 ฟลามิงโก้อ้าวลงน้ำอีกอ้าว จงไรหาปลาแน่เลยผมว่า ไปละ เออพอละบ๊ายบายบ๊ายบาย